สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมวันนี้มาพบกับช่องยายไพศรี Channel คือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพศรีได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้าก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพศรีฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพศรีนำเด้อจ้าพี่น้องแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพศรีลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้าพี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพศรีกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้องเนาะ กาบ่เว้าหลายยายห่างพี่น้องจ้าไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยเนาะจ้า แนวทางนี้เป็นแนวทางเลขดับบนว่าซั่นพี่น้องสำหรับแนวทางของเทพบัลลือสูตรคัดเทพเนาะจ้าเพิ่นบอกว่าดับบนงวดนี้ดับอยู่ที่1ว่าซั่นพี่น้อง งวดที่แล้วดับ6ออก481เนาะจ้างวดนี้ดับ1บนสำหรับผู้ใดมักแนวทางเลขดับเทพบัลลือเนาะพี่น้องเนาะสำหรับตำลาวลงให้ตะเวนละเด้อพี่น้องเด้อวันนี้ยายไพเตรียมตัวมาแต่เว้นเลยเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าแนวทางเลขมาเบิ่งค่ะพี่น้อง2ตัวล่างตรงว่าซั่นพี่น้องงวดที่แล้วเพิ่นบอกว่างวดนี้เพิ่นให้เม็ดเดียวงวดที่แล้วให้90ว่าซั่น งวดนี้เพิ่นบอกว่าชนอยู่ที่151ตัวเดียวเน้นๆข้างล่างเนาะค่ะพี่น้องเอามากระจวดจาดฟาดบึ้มตามเพิ่นเพิ่นถามพี่น้องถามมาว่าเลขที่ให้18กับ19มายังยายไพ่ลงไปแล้วเนาะบอกอีกรอบเดี๋ยวยายไพ่หาตัวเก่าทันพอเนาะเพิ่นให้มา36กับ37เนาะค่ะเนาะเลขที่ให้18กับ19แม่นบ่จ๊ะ แม่นบ่ค่ะพี่น้อง แม่นเนาะค่ะเนาะ18กับ19เพิ่นให้36กับ37เนาะค่ะ ยายไพ่ก็แฮ่งลืมง่ายเนาะพี่น้อง หลายอาจารย์หลายสำนักพี่น้องขอมายายไพ่ก็พยายามหาให้แล้วก็เบิ่งบ่แม่นหลงลบถิ่มแล้วบ่พี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้นะคะ2ตัวมาได้บนล่างงวดที่แล้วเข้า81พี่น้องจ้าเอาแคปหน้าจอมี4 9 4 9 5 9 6 1 4 1 5 1 6 2 4 2 5และ26เนาะพี่น้องเนาะมักตัวใดก็จวดจาดตามเพิ่นได้เนาะค่ะ พิจารณาเป็นแนวทางตามเพิ่นได้เนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางปักหลักล่างปักหลักน่าจะอยู่หลัก10นะคะพี่น้องน่าจะอยู่หลัก10ล่าง3 5 6นะคะสำหรับแนวทางของแอดกัปตันเนาะไปมักแนวทางแอดกัปตันก็แคปหน้าจอตามเพื่อนได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางหลอกวงในลง4เมษาเอาไปรวย16เมษาวิ่งบนล่าง8เน้นๆว่าสั้น857กับ84ข้างบน857ข้างล่าง54 84เนาะค่ะสำหรับเลขล็อกวงในเนาะพี่น้องเนาะ เอาไปเบิ่งก่อนเนาะพี่น้องคันบ่แม่นของแท้ก็ขอโทษเด้อพี่น้องเด้อ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางแอดแทนเนาะค่ะ16เมษายนว่าซั่น084 407 507 8407ข้างล่าง060กับ75เนาะพี่น้องเนาะ มักตัวใดก็พิจารณาตามเพิ่นตัวนั้นเนาะ ค่อยว่ากันเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางใครรอครับว่าซั่นบ่รู้ว่าสิมาบ่ว่าซั่นหลักร้อยเนาะค่ะสำหรับแนวทางของแอดกัปตันเนาะงวดที่แล้วเข้า4เนาะจ้ะงวดนี้135 135สำหรับแนวทางหลักร้อยแอดกัปตันเนาะจ้ะ มากับพิจารณาตามเพิ่นได้เนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้แอดวันชัยบอกว่าแลน3ตัวเดียวแขนๆว่าซั่นเนาะต่อไปเลยค่ะอันนี้เต่าหับว่าซั่นพี่น้องมาเบิ่งเนาะจ้ะ เพิ่นบอกว่าเต่าหับงวดนี้งวดที่แล้วเพิ่นเข้า8 18เนาะจ้ะเพิ่นมีเด่นอยู่2ตัวเนาะงวดนี้ก็เด่น2ตัวคือเก่าเนาะจ้ะเด่น9กับ7 90 92 1 19 89แล้วก็73 76 57และ47มักตัวใดก็พิจารณาตามเพิ่นได้เนาะพี่น้องเนาะ จวดจาดได้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ ว่ากันไปตามสูตรแล้วเนาะพี่น้องมักตัวใดค่อยจวดกันบ่มักก็ผ่านเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบ่มีชื่อเนาะเพิ่นบอกว่าเด่นบนอยู่ที่596เด่นล่างอยู่ที่768นะคะดับบน7ดับล่าง2ลองเบิ่งค่ะพี่น้องเพิ่นบ่มีชื่อเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เขาเจ้าก็ลงมาใน เขาเจ้าก็อยากลงแต่เขาเจ้าบ่ได้ลงชื่อเขาเจ้าเนาะพี่น้องเนาะเอาว่าไปตามสูตรเพิ่นเนาะค่ะมักกะจวดจาดตามเพิ่นได้เนาะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางเด่นล่างเนาะเด่นล่าง @KE @KE บอกว่างวดนี้เด่นล่างอยู่ที่3เด่น3รอง7เนาะค่ะ มักตัวใดก็พิจารณาตามเพิ่นตัวนั้นเนาะพี่น้องเนาะ ค่อยว่ากันไปตามสูตรเนาะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางเลขดับบนดับหลัก10บนของคนเพชรบูรณ์เนาะค่ะเพิ่นบอกว่าดับ6หลัก10บนเนาะค่ะ ไผมักแนวทางเลขดับก็แคปหน้าจอบ่มักก็ผ่านเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่า ยายไพอยากจะขอบคุณ FC 60,000 คนสำหรับช่องยายไพสีแชนแนลเนาะค่ะยายไพสีกะขับกราบขอบพระคุณหลายๆเนาะค่ะที่ติดตามทั้ง 60,000 คนขอให้รวยๆปังๆนะคะอยู่ด้วยกันก็ขอให้รวยๆปังๆมีโชคทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะพี่น้องเนาะยายไพสีก็ดีใจหลายเนาะค่ะพี่น้องที่มีคนติดตามตั้ง 60,000 คนนะคะพี่น้องเนาะ ขอบคุณหลายๆเฮงๆรวยๆนำกันสุผู้สุคนเด้อพี่น้องเนาะต้อนรับปีใหม่รวยๆปังๆ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทาง มาเบิ่งค่ะเพิ่นบอกว่าจั่งใด สองตัวมาได้บนล่างเลขเด่นมาได้บนล่างงวดที่แล้ว7กับ8 7 กับ 8 มาบนนะคะเนาะมา 8 1งวดนี้ 9 กับ 4สำหรับแนวทางเลขเด่นบน เลขเด่นบนล่างแอสโซยุเนาะค่ะสูตรนี้มาได้บนล่างเนาะจ้ะเนาะ งวดที่แล้วเขาบนเนาะจ้ะงวดนี้9 กับ 4สิมาบนหรือสิมาล่างเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางมาเบิ่งค่ะพี่น้องงวดที่แล้วเข้าอะไรเข้าทั้งศูนย์เก่า เลขเด่นบนล่างเนาะจ้ะเอาแคปหน้าจอตอนนี้ได้เลยเนาะสำหรับแนวทางเด่นบนล่างแอสโซยุเนาะค่ะ นุ่มๆ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแอดราชพฤกษ์นะคะพี่น้องเพิ่นบอกว่า3โตมาเบิ่งค่ะพี่น้องงวดที่แล้วเพิ่นเฮ็ดแบบนี้เนาะจ้างวดนี้ลองเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะงวดที่แล้วเข้า841 814เนาะพี่น้องเนาะงวดนี้เลขเด่นเพิ่นอยู่ที่498 316ลองจับดีๆว่าซั่นแหละเพิ่นพิจารณาได้เนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดบัวคำศรี699 543 99 43 80และ46แอดบัวคำศรีเนาะจ้ะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทาง16 เมษายนนะคะพี่น้องสำหรับแนวทางของลงแป้นเนาะ836 63 76 96 08 3ตัวท้ายก็คือ540และ911นะคะพี่น้องมากับพิจารณาตามเพิ่นได้เนาะต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางคมให้ไววาสันพี่น้องจ้า เพิ่นบอกว่า096และ857นะคะพี่น้องมักตัวใดก็จวดจาดตามเพิ่นได้เนาะ มาไปตามสูตรเพิ่นค่ะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าเลขเด่นล่างล่างไทยของสายวิทยากรตำรวจเนาะค่ะเพิ่นบอกว่าเลขเด่นล่างอยู่0อายุ1กับ2เนาะค่ะเอาแคปหน้าจอชุดเต็มเพิ่นพี่น้อง เนาะ หลัก10ล่างอยู่ที่356นะคะพี่น้อง พิจารณาได้เด้อค่ะพี่น้องค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้จับคู่วิ่งบน8กับ3รูด3กับ8จับ6 3 6 8 3 8และ85นะคะพี่น้องคะพิจารณาได้เนาะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางอาจารย์ชวโรจน์เพิ่นบอกว่าคู่โต๊ดบนนะคะพี่น้องคะคู่โต๊ดบนอาจารย์ชวโรจน์เนาะ ชนอยู่ที่2กับ3เพิ่นบอกว่า22 23 24 32 33 34 คู่โต๊ดบนแอดชวโรดเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแอดยอดเฮงเนาะแอดยอดเฮง10หน่วยบนเนาะจ้าเอามาได้ทุกหลักเนาะค่ะ834 834นะคะพี่น้องสำหรับแนวทางแอดยอดเฮงเนาะ ต่อไปเลยจ้า ล่างอย่างเดียวนะคะสำหรับแนวทาง ศิษย์หลวงพ่อโสธรเนาะงวดที่แล้วเขา90เนาะจ้ะ งวดนี้มาตามต่อจ้ะเลขเด่นอยู่ที่63 54เพิ่นจับได้65 64 35และ34สำหรับศิษย์หลวงพ่อโสธรเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของ แอดประกอบเนาะเด่น8กับเก่าปิดท้ายด้วยแนวทางของแอดประกอบนะพี่น้อง385 187 394 798นะคะ2โตแคปหน้าจอเลยพี่น้องเนาะท้ายคลิปนี้ยายไพขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้ะที่ได้เข้ามารับชมรับฟังขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆปังๆสุขุสุขคนขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้ะที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพมาให้พ่อแม่พี่น้อง
ขอบคุณสำหรับอาหารครับกินยังไง
ได้เบิ่งได้ชม ขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆปังๆสุขุสุขคนนะคะ ก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสวัสดีจ้า